สวัสดีค่ะทุกคนใครเป็นบ้างคะที่ช่วงหลังเลิกเรียนหรือหลังเลิกงานนี่แหละที่หิวที่สุด แต่กว่าจะได้กินมื้อเย็นนะคะ ก็ต้องรออีกพักใหญ่เลยทีเดียว วันนี้เลยอยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของว่างที่อิ่มอร่อยอยู่ท้อง ที่สำคัญทำง่ายมากๆทำมาจากแป้งข้าวเจ้าและแป้งมันสำปะหลังเนื้อนุ่มหนึบกำลังดี แถมยังได้ประโยชน์จากไข่และไก่ ช่วยให้อิ่มนาน และมีแรงไปต่อจนถึงมื้อเย็นกันเลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำส่วนผสมของแป้งกันก่อนนะคะ เริ่มจากการนำแป้งมันสำปะหลัง และแป้งข้าวเจ้าอย่างละ 100 กรัมใส่ในชามผสม จากนั้นเติมแป้งเท้ายายม่อมจำนวน 1 ช้อนโต๊ะใส่รวมลงไป ถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ใช้ก็ได้ค่ะ เติมเกลือนิดหน่อยแค่ปลายช้อนเล็กๆ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วให้เติมน้ำเปล่าจำนวน 400 มิลลิลิตรนะคะ ใส่รวมลงไป แล้วใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากัน และพักแป้งไว้ 15-20 นาที หรือจะนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งนานแป้งก็จะยิ่งเหนียวนุ่มนะคะทุกคน ในระหว่างนี้เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ โดยการนำน้ำเปล่า น้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำตาลนะคะ ในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะคะ ในวันนี้เราจะใช้อย่างละ 50 กรัม ใส่รวมลงไปในหม้อสำหรับต้มนะคะ จากนั้นเติมเกลือครึ่งช้อนชานะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม จากนั้นนำหม้อขึ้นตั้งไฟและเปิดไฟปานกลาง และคนส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย แล้วรอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ จากนั้นปิดไฟและยกหม้อจากเตาพักไว้ให้เย็นสนิทค่ะ เมื่อเย็นสนิทแล้วเราจะนำถั่วลิสงคั่วบดละเอียด หรือจะเป็นบดหยาบๆก็ได้นะคะ ผสมรวมกับน้ำจิ้มเพื่อเพิ่มความหอมมันและอร่อยมากยิ่งขึ้น จากนั้นเรามาทำไส้ขนมกันค่ะ วันนี้เราจะทำไส้ไก่นะคะ เพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนเป็นไส้หมูสับก็ได้ค่ะ โดยเราจะนำหอมใหญ่ผัดในน้ำมันจนหอมมีความหอมและเหลืองเล็กน้อยนะคะ จากนั้นเราจะนำไก่สับผัดรวมลงไป เนื้อไก่ที่ใช้จะเป็นส่วนของเนื้ออกไก่จะไม่มีความมันมากนะคะ หรือเพื่อนๆต้องการจะใช้ส่วนไหนก็สามารถใช้ได้ค่ะตามความชอบได้เลย ผัดรวมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ และผัดไปเพื่อให้ไก่ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ จากนั้นเราจะปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนระอุจนทำให้ไก่สุกดีนะคะ แล้วมาปรุงรสกันค่ะ โดยเราจะปรุงรสด้วยซอสปรุงรสอย่างเดียวนะคะ หรือเพื่อนๆจะใส่ผงปรุงรสไก่ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อม จากนั้นผัดส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วโรยด้วยต้นหอมซอย และผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง ชิมรสตามชอบแล้วนำไปเตรียมไว้เพื่อทำเป็นไส้ขนมได้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรทำแบบง่ายๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผักอย่างอื่นเช่นแครอทหรือจะเป็นเห็ดหอมนะคะ สามารถใส่ลงไปด้วยก็ได้ค่ะ ส่วนผสมอีกอย่างที่ต้องใช้ก็คือไข่ไก่นะคะ เราจะนำไข่ไก่ 1-2 ฟอง มาตีผสมรวมกับต้นหอมซอย และพักไว้ก่อนนะคะ เรามาดูส่วนผสมของแป้งที่เราพักไว้นะคะ ให้คนส่วนผสมของแป้งอีกครั้งนะคะ เราก็จะได้ส่วนผสมของแป้งประมาณนี้นะคะ จากนั้นเรามาขึ้นรูปขนมโดยการนำกระทะก้นแบน โดยเราจะใช้กระทะสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จากนั้นทาน้ำมันพืชบางๆ และตั้งไฟปานกลางค่อนข้างไปทางอ่อน เมื่อกระทะร้อนเราจะนำส่วนผสมของแป้งประมาณ 1 กระบวยนะคะ ใส่ลงไปและทำให้แป้งเป็นแผ่นค่ะ และนำไส้ไก่ที่เราผัดไว้นะคะ และไข่ไก่นะคะ ใส่ลงไปอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่รวมลงไปเลยนะคะ จากนั้นปิดฝาไว้เพื่อรอให้แป้งสุกดี และเมื่อทุกอย่างสุกดีเราจะใช้ตะหลิวนะคะม้วนแผ่นแป้ง
นี่กันด้านล่าง
เพื่อที่จะนำออกจากกระทะนะคะ และนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรามาดูวิธีการขึ้นรูปขนมอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราตักแป้งขนมนะคะ ใส่ลงในกระทะ จากนั้นใส่กระทะไปมาเพื่อให้แป้งเป็นแผ่น ให้ตักไส้ไก่ที่เราผัดไว้นะคะ ใส่ลงไปพร้อมทั้งไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปปริมาณตามชอบ และปิดฝาไว้เพื่อให้ความร้อนระอุให้ทุกอย่างสุกดี เมื่อแป้งขนมและทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราจะนำตะหลิวค่อยๆแซะแผ่นแป้งม้วนเข้ามานะคะ และนำแป้งออกจากกระทะ นำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ แป้งขนมสูตรนี้สามารถทำได้หลายชิ้นนะคะ ถ้าเราทำขนมไม่หมดนะคะ เราสามารถเก็บแป้งส่วนที่เหลือไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้ 3-4 วัน เมื่อต้องการที่จะทำขนมในครั้งถัดไป เราก็สามารถนำแป้งขนมออกมาใช้ได้เลย โดยไม่ต้องผสมแป้งใหม่ไม่เสียเวลา ในขั้นตอนของการจัดเสิร์ฟนะคะ เราจะใช้ตะหลิวนะคะ ตัดขนมเป็นชิ้นขนาดพอดีคำแบบนี้นะคะ จากนั้นราดด้วยน้ำจิ้มที่เราโรยกับถั่วลิสงคั่วไว้แล้ว ราดให้ฉ่ำๆนะคะ หรือปริมาณตามชอบค่ะ จากนั้นนำไปจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูของว่างที่แป้งนุ่มหนึบอร่อย และที่สำคัญได้โปรตีนจากไข่และไก่ และช่วยให้อิ่มนาน ไม่หิวจุกจิกระหว่างรอมื้อเย็น เหมาะมากนะคะสำหรับเด็กๆหลังเลิกเรียน หรือคนทำงานหลังเลิกงานค่ะ ใครที่กำลังมองหาเมนูของว่างง่ายๆ ที่ทั้งอิ่มและมีประโยชน์ ลองเมนูนี้ดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ และพบกับเมนูใหม่ๆของ Baantiwa นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ